ยุมั่นขวัญยืน
ลืมตาดิ ลืมตามองกล้องหน่อย
คิดเงิน
อ่ะ
ลืมตาเลย
คิด
ออฟตาอวยพรให้ออฟนะ
คิด
ออฟบอกขอบคุณค่ะ
คิดคิด
คิดสิ่งใด
สิ่งใด ให้สมความมุ่งมา่ ปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
<laughs>
คิดประสงค์สิ่งใดก็จงสมประสงค์ ดังใจจำนง ทุกสมประสงค์ทุกประการ
เทิน
เอ ออายุมั่นขวัญยืน
เย้
เทินแล้ว
เอ
เชิญแล้วอายายมั่งยาย
อ
อ่า
อวยพร
ขอให้อัพ ร่ำรวยร่ำรวย
ขายของดี
ขายของดีๆอ่าแค่นี้เทิน
เชิญ <laughs> ทุกสาธุเอาบอกสาธุสาธุ
เออ
ยายยายบอกว่าทุกอย่างทุกอย่างเหมือนยะเหมือนตาพูด
เมตตาพูดอ่ะ
แต่แต่แถมอะไรนะ ขอให้ขายของดีๆใช่ไหม <laughs> ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
อ่า อืม
เอาเอาบอกสาธุสาธุ
อืมอืม
ออฟมีรางวัล จะสร้างบ้าน รู้ข่าวยัง
อ๋อ Happy Birthday นะ
ได้ข่าวยัง
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะจ๊ะ
กำลังปลูกบ้านให้
ขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้ขายของดีๆนะคะ
มาไปสี่
<laughs>
สี่นคร
ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามา <laughs> วันนี้วันวันเกิดออฟท่องโลก Happy Birthday นะคะ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday
เมื่อคืนพี่วายุเมามากอะ ค่ะ ก็เลยอ้อนขอมาเที่ยวที่บ้านพิง
Happy Birthday to ออฟ ออฟท่องโลก ขอให้มีความสุขนะจ๊ะ
พิงเป็นของพี่วายุไปแล้วอะค่ะ
ไม่จริง ไม่จริงพิงพี่ไม่เห็นจำได้เลย
พี่วายุ พี่วายุไม่เชื่อเหรอคะ อืม พิงอะเจ็บไปทั้งตัว ข่มเหงพิงก็จะไม่รับผิดชอบอะพิงไม่ยอมเลยนะคะ พี่วายุต้องรับผิดชอบพิงนะ
อุ้ยตาหาวแล้ว ตาหาวแล้ว อากาศเริ่มเย็นแล้ว ใส่เสื้อกันหนาวกันนะคะ
การเชิญมาเปิดตัวโครงการคอนโดของรัชนีกับคุณอนุวัฒน์ค่ะ ท่านต้องไปให้ได้นะคะ เพราะยังไงเนี่ยท่านก็เป็นเหมือนกับหุ้นส่วนคนหนึ่งของครอบครัวรัชนี
เมื่อกี้แม่ไปเมื่อกี้ยายไปหา ยายไปหาเสื้อผ้ากันหนาว
หุ้นส่วนครอบครัว
สำหรับใส่นอน
หมายความว่ายังไง
ได้ครบแล้ว อ่าจ้ะ
แหม
สู้
ถ้ายังไม่ครบก็เดินไปเดินมา
นะคะไม่รู้ว่าตอนนี้ไปถึงไหนถึงไหนกันแล้วนะคะเมื่อคืนนี้วายุก็นอนอยู่ที่บ้านรัชนี
หาต้นไง
ตายายยังไม่หลับนะคะ
ค่ะ
นอนดูละครอยู่ค่ะ
เอ๊ะ วายุไม่ได้เล่าให้ท่านฟังเลยนะคะ
อยู่เป็นเพื่อนตายายก่อนนะคะ
แต่วายุเขามีคู่มั่นแล้วนะครับ
อะไรอ่ะ กทมร้อนมาก <laughs> เอา
กำลังมาแล้ว
มีอะไรเด็กยังไม่ทัน
บอกกทมร้อนร้อนมาก
ร้อนมาก
ตอนนี้ลำปางอากาศเย็นแล้วจ้า
วายุเขาก็รู้เรื่องนี้ดีนะ ว่าท่านเชื่อนางคุณหญิงชดา
เริ่มหนาวแล้ว
กับนางนาดามากมันสองคนเนี่ยจับเด็กมาล้างข้าวใส่
อากาศเย็นละ
ขอบคุณผู้ให้สนับ
พานกับเสียให้ท่านนะคะ
ผู้ให้การสนับสนุนนะคะขอบคุณค่ะ
เพื่อหวังจะฮุบสมบัติของท่าน วายุรู้เรื่องนี้ดีค่ะ
แต่ถึงยังไงอ่ะ ผมต้องได้ยินจากปากของวายุก่อน แค่นี้นะครับผมมีธุระ
ค่ะ แต่เรื่องนี้ ท่านจะต้องจัดการให้ถูกต้องนะคะ หลานสาวของรัชนีจะต้องไม่เสียตัวฟรีค่ะท่าน
ผมเริ่มจะไม่แน่ใจแล้วครับ
เป็นลูกเป็นพ่อ
เรื่องอะไร หงฟ้าขอถอนมั่นผม แกก็เลยไปนอนกับหลานรัชนี แกคิดอะไรอยู่ฮะวายุ ถึงฉันจะไม่ชอบหงฟ้า เพราะแกแตกต่างกับเขามาก แต่ถ้าให้นับสายตระกูลแล้ว
ขอบคุณสี่พันสี่ร้อย ท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ
ฉันก็เลือกทางคุณหญิงชฎา มากกว่าผู้หญิงที่เป็นยิ่งกว่างูพิษอย่างอีรัชนี
ขอบคุณห้าท่านผู้ติดตามใหม่ค่ะ ขอบคุณเพชร สิบสอง เม็ดนะคะ
แกคิดอะไรอยู่ฮะวายุ
ขอบคุณของขวัญสองชิ้นค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบ สิบเอ็ด ดอกนะคะขอบคุณมากค่ะ
เรื่องของพิงพี่ไรอ่ะ ผมไม่ได้ตั้งใจนะพ่อ
หลานออฟ กับปีมีมีปาม
มันเกิดขึ้นได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย